สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ ผม Red เดินเข้าป่าครับ วันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาหาน้องนะครับที่อาศัยอยู่ในถ้ำเพียงลำพังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยได้มานอนกับพี่ๆนะครับหลายคนเลยนะ มานอนในถ้ำกัน แต่ว่าพี่ใหญ่กับพี่สายลมเนี่ยได้เดินทางกลับบ้านกันก่อนนะ ครับก็ผมได้นอนกับพี่เล็กเนี่ย ตื่นเช้ามาน้องเขาก็หายไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเขาไปไหนนะ วันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาดู แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้เอาเปมาหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ไฟชีสนะครับ ก็วันนี้จะมากางแล้วก็มาผูกเปให้น้องเขาเลยนะ ก็ได้มากับพี่สายลมนะครับวะ
สวัสดีครับ สายลมพาลุยครับ
ใช่ครับพี่โอเค วันนี้ก็พาพี่สายลมมาดูน้องเขาด้วยนะ เพราะว่าวันนั้นพี่ไม่ว่างเนาะไปทำงานก็ไปทำงานนะครับต้องทำงานเช้าก็เลย
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นอนที่นี่ไม่ได้นะครับผมนะ โอเคพี่ๆครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเข้าไปด้านในกันเลยครับผมไป โอเคพี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผม
ไป
นี่ก็ผมมาพี่สายลมนะครับ ผมก็ได้กว่าจะมาถ่ายทำก็มาถ่ายตอนใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเรามาไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ย มันอาจจะช้านะครับผมนะ
ใช้เวลานานนะ
ใช่เราก็เลยมาถ่ายเลยทีเดียวนะ มาถ่ายตอนถึงเลยทีเดียว
อืม
นี่ฮะสถานที่ตรงนี้ก็ถ่ายพี่ๆได้ชมกันไปละ
น้องอาจจะอยู่หรือเปล่าน้องแดง
ไอ้หนูอยู่ไหมครับไหนพี่สายลมเรียกดิพี่
น้อง น้องอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
โหน้ำแห้งลงเยอะเลยพี่
ใช่เพราะว่าฝนไม่ตกนะ น้ำก็เลยแห้งเลยช่วงนี้แล้วก็เห็ดขึ้นด้วย
เห็ดขึ้นตอนแรกก็จะมาหาเห็ดแหละ แต่ว่ามาเจอน้องเขาก่อนไงที่จำได้ว่าวันนั้นอะ
ใช่ใช่
ที่เราจะมาหาเห็ดกันอะเราเจอน้องอาศัยอยู่ในถ้ำอะแบบเป็นจังหวะเหมาะเจาะมากแล้ว
ใช่
น้องเขาแบบ คือวันนั้นผมว่าน่าจะอดแบบหิวมากเลยอะ
แล้วก็นอนกดตัวนะ
ใช่นอนแบบกดตัวแบบ
เขาน่าจะกลัวเราหรือเปล่า
ป่วย พี่
เขาน่าจะกลัวเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ลองไปเรียกดูว่าน้องเขาอยู่หรือเปล่า แต่วันนั้นอ่ะผมนอนกับน้องเขาทั้งคืนเลย
อ๋อ
แต่ว่าตื่นเช้ามาเนี่ยไม่เจอน้องแกแล้วไง
เหรอ มีใครอยู่ไหมครับ น้องอยู่ไหมครับ อยู่เหรอ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับผม
น่าจะมีหรือเปล่า อยู่ข้างใน เหมือนจะมีคนนะ
นั่นพี่ลองเข้าไปดูเนี่ย โอ้
เฮ้ยมี
มีเหรอ
นี่นะขา
จริงดิ จริงดิ
ปะ
ตรงไหนพี่
นี่ไง เห็นปะ
ก็วันนั้นเนี่ยพี่เล็ก นะครับได้ให้เสื้อเขาไปก่อนกลับนะครับเสื้อกางเกงขายาวนะ ก็พี่เล็กได้ให้น้องเขาไปนะครับก่อนที่จะกลับนะเฮ้ยพี่
นี่ไง
เดี๋ยว
นอนนิ่งเลย
ผมเจอเศษผ้าเก่าๆด้วยนะ นี่นะ เหมือนน้องเขาเนี่ยจะมาอยู่นานละเป็นหมอนหรือเปล่าพี่
โอ้ เน่ามากเลยนะดูดิดูสภาพ โอ้
ผมว่านี่น่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวนานหรือแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าหมอนเนี่ย เก่ามากเลยนะเก่ากึกเลยนะดูดิ
เก่ามากดูดิ ยับมากเลย
ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรเข้าไปข้างในอ่ะ
ดูดิ นี่นะ อันนี้เป็นป้ายอันนี้เป็นป้ายนะ
จนหลุดแล้วอ่ะ โอเคพี่สายลม
ป้ายปลอมนะทุกคน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องเขากัน พี่สายลมลองเข้าไปเรียกไหมเดี๋ยวผมถือกล้องให้
เข้าไปดูนะ
โอเคพี่
ฮัลโหล
เดี๋ยว โอเคไปพี่ ผมต้องเดินระวังกลัวตกมากเลย ไปพี่เข้าไปดิ พี่ลองเข้าไปเรียกน้องเขาเลยแบบ เรียกตื่นเลย เราดูว่าเพราะนี่ก็11 โมงแล้วนะน้องเขายังไม่ตื่นก็ไม่ใช่แล้วมั้ง ไปพี่ใส่เสื้อกระเหลี่ยงด้วยนี่
ใช่
นี่ไงกางเกงขายาวที่พี่เล็กให้อ่ะตัวนี้เลย
เข้าไปได้ใช่ไหม
นี่นะครับ เข้าไปได้พี่ลองเข้าไปเรียกดิลองขออนุญาตน้องถ้าน้องเขาไม่ตอบพี่ต้องเข้าไปดูแล้วเผื่อน้องเขาเป็นอะไร
น้อง
ด้วยความเป็นห่วงของเราเลย
น้อง พี่เข้าไปได้ไหม น้องฟังออกไหมครับ พี่เข้าไปได้ไหม เราเข้าไปเลยไหม
พี่ก็เข้าไปได้นะพี่ลองเข้าไปขอเขาภาษาถามภาษากะเหรี่ยงดูพี่ เพราะใส่เสื้อกะเหรี่ยงอาจเขาจะเป็นเผ่าของคนกะเหรี่ยงก็ได้นะพี่
เฮ้ยหน้าสี เข้าไปได้ไหมครับหน้าสี
ก็พี่สายลมบอกว่าขอเข้าไปได้ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ผมขอเข้าไปได้ไหมเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ
พี่ลองเข้าไปเรียกดู
ลองเข้าไปปลุกดู
พี่ได้เอาอะไรมาให้น้องกินไหม โอ้ยลืมเลย
ก็
รีบมาดูน้องเกินอ่ะ
วันนี้เราก็มีเปลมาให้ไง
อ๋อก็เอามาให้เปย์เผื่อน้องหิวไง
ใช่ใช่เปลเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จช่วงประมาณบ่ายๆเดี๋ยวเราเอามาให้กินก็ได้
ใช่ใช่เอาข้าวมาให้กิน
ครับผม
เดี๋ยว
ไปพี่สายลมเข้าไปเรียกดิพี่
ตอนนี้เราก็มาดูอาการก่อน
โอเคโอเคพี่
นี่ดิ โอ้ น้องหอมเงียบมากเลย
เดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องรอดูน้องเขาไงว่าจะออกมาใช้เปลที่เรา ผูกให้หรือเปล่านะ
น้องหอมนิ่งมากเลยไหม
ใช่เหรอ
นิ่งเลยอ่ะ
เอาเหรอพี่
ใช่ดูดิ ตัวนี้เย็นเฉียบนะ
โอ้โหพี่นั่งสารป่ะ
นอนคนเดียวด้วย ปลุกไหมปลุกไหม
ผมอยากรู้อ่ะพี่ ผมอยากรู้แล้วเนี่ยผมเริ่มงงเริ่มสงสัยแล้ว เออพี่ วันนั้นไม่ใช่น้องคนนี้นี่
ผมรู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนคนอ่ะ ใช่ไหมตัวใหญ่ขึ้น
หรือว่าเขาผัดกันเฝ้าที่นี่หรือเปล่าวะ
นี่อีกคนนะ
เฮ้ยวันนั้นไม่ใช่น้องคนนี้น่ะ เอาเดี๋ยว แล้วน้องอีกคนไปไหนอ่ะ
น่าจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
ผมว่าถ้ำที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวหรอกที่นี่คงจะเป็นที่อาศัยของเขาแหละ โอ้พี่ผมสั่นหมดละงงกับเหตุการณ์จริงว่ะพี่ ตอนนี้ผมสั่นจิ๊ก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 เลย
เมื่อกี้ที่ผมเข้าไป ผมจับตัวคือตัวเย็นเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่เย็นด้วยผมก็
เอางี้พี่
ผมพยายามที่จะปลุกแต่น้องหาว่าไม่ตื่นอ่ะ
เออพี่เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้กันบ้างแล้วก็กางไฟชีกันกางให้น้องเขาไป ครับทุกคนพี่สายลมนะครับก็ได้ขึ้นไปตัดไม้ไผ่ด้านบนแล้วนะครับ พี่ครับลมแรงมากครับ ไม่คมอ่ะพี่
ผมอยู่ใกล้ มันแข็ง
ไม่ต้องไกลมากก็ได้
โอเคแค่นี้ได้
ไฟชีไม่ได้ยาวมาก โอเคพี่ไปลงไป
ไป เนี่ยชอบ
ลงไปก่อน หาไว้กับทางนั้นเขาแบบมาหลบฝนไม่ได้
ต้องหาไม้แป๊บนึงนะ
มาตายเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะ ไม่แกะแล้วให้น้องเขาไปเลยนะ เปก็ไม่ได้ใหม่อะไร เนี่ย เจ้า ทุกคนครับตอนนี้ผมกับพี่สายลมนะครับ ก็ได้กางฟายชีสนะครับ แล้วก็ ผูกเป้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็
โอเค
จะดูปฏิกิริยาน้องเขานะว่าเขาจะชอบหรือเปล่านะครับไอของที่เราเอามาให้นะ
ใช่ครับ
นี่คงจะหลบแดดหลบฝนได้เยอะเลย
ไม่ได้พอสมควรเลย
แล้วคงจะ นอนสบายขึ้นเยอะเลยแหละนะครับผมนะนี่นะดูเลยโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะ โหแล้วบรรยากาศดีมากครับพี่ๆเดี๋ยวของกินเนี่ยทางนี้ทางนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้น้องเขาแน่นะ เอาไงดีพี่เอาไงต่อ
เดี๋ยวก็เราก็นั่งอยู่ห่างๆเราก็ซุ่มดูดีกว่าว่าน้องเขาจะออกมาดูอะไรหรือเปล่า
ถ้าเขามาดูเขาคงจะชอบมากนะ
อืม เพราะว่า ถ้าเราอยู่ใกล้อ่ะน้องเขาจะไม่กล้าออกมาไง
ดูดิไม่ออกมาเลยนอนขดตัวอยู่ข้างในอ่ะ
อืม มันกดตัว
เห็นไหม เห็นกันไหม
เราอยู่ห่างๆดีกว่า
โอเคครับเดี๋ยวผมกับพี่สายลมเนี่ยขอดูน้องเขาอยู่ห่างๆนะครับ โอเคไปพี่ ครับพี่ผมกับพี่สายลมเนี่ยก็ตั้งกล้องไว้ไกลๆนะครับนี่ก็ซูมสุดแล้วนะครับ ซูมได้เท่านี้นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
เราก็ซูมกันสุดละก็นั่นแหละครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดไปตรงที่ เจอน้องเขาเลยนะ เพราะว่าถ้าตั้งกล้องไว้นานเนี่ยกว่าน้องเขาจะออกมาเนี่ยคงจะนานนะเป็นชั่วโมงอะมา
นาน นานนาน
เดี๋ยวเรารอดูกันครับผมไป โอ้ส่งรถวิบากดังมาก
ดังมากเลย
พวกแก๊งวิบากนะครับขับขึ้นเขากันแต่ก็ขับสนุกนะพี่นะพูดถึง
แต่อันตรายนะ
อันตรายครับแต่
ดูเส้นทางแล้วลำบากมากเลย
เขาชอบไง แค่เดินก็เหนื่อยแล้วแค่เดินก็เหนื่อยก็ลำบากแล้ว
ใช่ใช่
รอซุ่มดูน้องเขาเงียบๆกัน เฮ้ยพี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยยกใหญ่เลยเว้ย
น่าจะดีใจ
ผม มัดกับทวันนั่นอะทนนะ
อืม
มัดประมาณ เอาหลายทับอยู่อะหลายทบอยู่อะ
5-6 ทบอ่ะ
เยอะอะพี่ได้อยู่อะเอาการอยู่อะ เดี๋ยวผมจะซูมให้สุดเลย ก็เราอยู่ไกลมากนะครับซูมได้เท่านี้นะเพราะว่ากลัวน้อง โอ้ยโยกดูเฉยเลยพี่ น้องเขาโยกดูอะพี่ ว่าของที่พี่ใส่ลมให้นี่มันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย พี่นอนแล้วเด้อ
อืม
น้องเขานอนแล้ว ผมว่าไม่ใช่คนเดิมอ่ะพี่ที่เรามาเจอ
น่าจะเป็นคนใหม่นะ
ผมว่าพี่เขาอ่ะ น้องเขาเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าคนเผ่ากะเหรี่ยงหรือเปล่า
เพราะว่า น่าจะใช่แหละ ดูจากทรงเสื้อนะ
ก็ดูดิไม่ใช่คนเดิมเลยดูยังไงก็ไม่ใช่คนเดิม
ใช่ใช่ นี่อีกคนหนึ่งอะ
แต่ผมว่าน้องอีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ หรือว่าจะเป็นครอบครัวของ คนป่าที่ผมเห็นในถ้ำหรือเปล่า
เฮ้ย
เข้าไปแล้ว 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 เอาไงต่อพี่ ก็นั่นแหละเห็นน้องเขาชอบก็ดีใจแล้ว
ลองเข้าไปดู ใช่ใช่ดีใจ
นะ
เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆอีกรอบไหมแล้วก็กลับ
เข้าไปดูน้องเขาอีกเหรอก็อยู่ในถ้ำนั่นแหละคงไม่ไปไหนหรอก
นะ หรือว่าจะกลับเลย
เดี๋ยววันนี้เรามายังไงก็คุยกับน้องเขาเลยแล้วก็ เดี๋ยววันอื่นนะครับผมกับพี่ตะลมถ้าสมมติถ้ามากันอีกเดี๋ยวจะดูปฏิกิริยาว่าน้องเขาจะนอนอย่างนี้หรือเปล่านะแล้วก็เดี๋ยว ถ้าน้องเขาคุยกับผมรู้เรื่องผมจะเอาน้องเขาไปดูแลนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยกับพี่สายลมเนี่ยก็ ขอตัวลาก่อนนะครับผมพี่สายลมปิดคลิปหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวเราทั้งสองคนจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราสองคนก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
โอเคครับ
ไปครับ
บ๊ายบายครับก็ให้น้องเขาพักผ่อนนะครับไป
ใช่